ทุกวันเนี้ยจริงๆแล้วอะเราอยู่ในยุค Roaring Twenty นะวันเนี้ย
เหรอนี่เราเรียกเหรอ
เออเห็นป่ะ
เฮ้ยเราเรียก
พอเห็นป่ะ
<laughs> อยากตะโกนเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่
ไม่ พอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บอะ กูไปพูดอย่างนี้กับใครเสร็จปุ๊บเนี่ยมึงเชื่ออ๋อนี่ที่เราอยู่คือ Roaring เหรอคือ Roaring หรือลุ่งลิ่งวะมึงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะพูดอย่างนี้หมดแต่จะบอกว่าถ้าสมมุตินะเราย้อนเวลาไปแล้วโควิดไม่มี
เออ
QE นะ ทุกวันนี้เราคือ The Great Depression ไปแล้วเว้ยพร้อมโรคระบาด
เข้าใจเข้าใจ
แต่นี่คือมีการพิมพ์เงินมหาศาลอัดฉีดทำให้ข่าวแม่งเอาไปล้างสมองคนอะ
อืมอืมอืม
เหมือนล้างสมองให้แบบมึงแม่งออกจากจุดที่แม่งสำคัญจริงๆอะสมมติว่าจุดสำคัญจริงๆแม่งอยู่ที่ช้างตัวเนี้ย
อืม
สื่อแม่งจะทำหน้าที่ทุกๆอย่างเว้ยเพื่อทำให้มึงมองไม่เห็นช้างตัวนี้อุ้ยดอกเบี้ยนโยบายแม่งจะขึ้นหรือลงวะอุ้ยประเทศนั้นแม่งทะเลาะกับประเทศนี้อุ้ยนักการเมืองคนนั้นเลวดีอะไรอย่างเงี้ยคือแม่งจะทำทุกๆอย่างเพื่อกระตุ้นอารมณ์มึงให้มึงไปสนใจเรื่องอะไรก็ได้เว้ยที่ไม่ใช่ช้างตัวนี้คนที่ดูข่าวเศรษฐศาสตร์มาทั้งชีวิตอะ60
อืม
ปีเลยกูต่อให้60 ปีเลยมึงจะไม่มีวันเข้าใจสิ่งที่เราสอนกันในวงใน
อืม อืมอืมอืม
มันไม่มีวันหรอกเว้ยที่อยู่ดีมึงเปิดข่าวมาอ๋อเฟดเหรอหน้าที่ก็คือพิมพ์เงินแล้วก็ส่งเงินเฟ้อมากระทืบมึงอะเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้มึง
คือจริงๆกูว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเศรษฐกิจมันรันบนหนี้อะ เศรษฐกิจโลกจริงๆใช่มันคือมันรันบนหนี้จริงๆอ่ะ
เงินคืนหนี้ใช่ไหมคนนี้ไม่เข้าใจ แต่ตอนล่าสุดนี้ดอกบัวนี่คนชอบมากนะเพราะมันเป็นต้นขั้วของเงินจริงๆไง
เหรอ เออเออ
ว่าเงินมันออกมาจากมึงต้องเป็นหนี้ก่อนนะถ้ารัฐบาลไม่เป็นหนี้หรือใครไม่ไปกู้เนี่ยเงินหายหมดระบบนะ
คือจริงๆ ถ้าเอาแบบโอเคเรา แค่ดู ตามสายหลักก็ได้อะถูกว่าเราก็เห็นชัดๆว่า money supply
มันขึ้น
มันเพิ่มขึ้น M2 มันเพิ่มขึ้น
ไม่แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก
ถูกว่า
M2 ไง
เออ
ใช่เพราะเขาไม่เคยสอนไง
นั่นแหละ เออ
ข่าวก็ไม่สอน
ก็คือถ้าเรามาเชื่อมกันอ่ะไอ้ fractional reserve banking มันก็คือการกู้แล้วไปเพิ่มปริมาณ M2 นั่นแหละ
ใช่แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจกลไกที่เราเข้าใจกันอยู่นะเพราะว่าเขาไม่สอนเลยดอกเบี้ยนโยบายจะขึ้นจะลงไม่มีใครเขาพูดว่าพิมพ์เงินนะ
เออ เออเออ เออเออจริงๆของกูสงสัยอย่างหนึ่งเว้ยว่าแบบ ไอ้ fractional reserve banking อะเวลาเขาจะพิมพ์เงินออกมาคือสมมติกูไปกู้มึงกูไปกู้มา100,000ใช่ป่ะกูไปกู้มา100,000เท่ากับว่ากูต้องคืนมึงอ่ะ มันต้องคืนพร้อมดอกเบี้ยดิ
ใช่
ปัญหาคือกูสงสัยว่าอ้าวเวลาพิมพ์มันพิมพ์แต่เงินต้นแต่ดอกเบี้ยไม่ได้พิมพ์ออกมา
ไอ้เหี้ยกูชอบคำถามมึงมากเลยว่ะ
นึกออกไหม <laughs> กูเลยสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ย
สมมติมึงเป็นคนเดียวในโลกอะแล้วมึงไปกู้เงินต้นมาแล้วพอมึงคืนมึงต้องคืนดอกเบี้ยด้วยแล้วมึงจะไปหาเงินจากไหนถ้าคนอื่นมันไม่กู้ตามใช่ป่ะ
เออ เออ เออเออ
มึงอะเข้าถึงแกนการเงินแล้ว กูตอบสั้นๆเลยนะมึงต้องรอคนอื่นไปกู้เงินต้นมาเหมือนกันแล้วมึงต้องยึดเงินต้นมันมาคืนดอกเบี้ยมึง
ใช่ใช่กูก็รู้สึกแบบนั้น เออเออปัญหาคือ
แต่ทีนี้นี่คือปัญหาคือถ้าใครคืนหนี้คนสุดท้ายมึงตายเกมมึงเคยเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีป่ะแต่เก้าอี้ดนตรีอ่ะสมมติมึงเล่นกัน10คนใช่ป่ะเก้าอี้มันอาจจะมีสัก5อัน6อันใช่ป่ะ
เข้าใจ เออ
แต่ในชีวิตจริงอ่ะถ้ามึง fractional reserve system มึง fractional reserve แค่ 1% นะมันเหมือนมึงเอาคนดงมา100คนอ่ะแต่เก้าอี้แม่งมีแค่อันเดียวอ่ะแล้วใน100คนเนี้ยแม่งกระทืบกันให้ตายไปข้างหนึ่งแล้วจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่รอด
เออเออ เออ เออเออ
ใครแม่งรู้ตัวคนสุดท้ายมึงตาย เกมแม่งเล่นอย่างนี้ไป